ความหมายวันมาฆบูชา วันมาฆบูชาหมายถึงการบูชาในวันเพ็ญเดือนสามเนื่องในโอกาสคล้ายวันที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์แก่พระภิกษุจำนวน 1,250 รูป มาฆะเป็นชื่อของเดือนสาม มาฆบูชานั้นย่อมาจากคำว่ามาฆบูรณมีบูชาแปลว่าการบูชาพระในวันเพ็ญเดือนสาม วันมาฆบูชาจึงตรงกับวันขึ้น15ค่ำเดือนสาม แต่ถ้าปีใดมีเดือนอธิกมาสคือมีเดือน8 2ครั้ง วันมาฆบูชาก็จะเลื่อนไปเป็นวันขึ้น15ค่ำเดือน4และมักจะตรงกับเดือนกุมภาพันธ์หรือเดือนมีนาคม มีเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นพร้อมกันในวันนี้4ประการคือ 1. เป็นวันที่พระสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้าจำนวน 1,250 รูป มาประชุมพร้อมกันที่เวรุวันวิหารในกรุงราชคฤห์โดยมิได้นัดหมาย 2. พระภิกษุสงฆ์เหล่านี้ล้วนเป็นเอหิภิกขุอุปสัมปทาคือเป็นผู้ที่ได้รับการอุปสมบทโดยตรงจากพระพุทธเจ้าทั้งสิ้น 3. พระภิกษุสงฆ์ทุกองค์ที่ได้มาประชุมในครั้งนี้ล้วนแต่เป็นพระอรหันต์ผู้ได้อภิญญาหก 4. วันนั้นเป็นวันเพ็ญขึ้น15ค่ำเดือนสามซึ่งเป็นวันที่พระจันทร์เต็มดวง นับเป็นเหตุอัศจรรย์ที่มีองค์ประกอบสำคัญ4ประการจึงเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าวันจาตุรงคสันนิบาต เดิมนั้นไม่มีพิธีมาฆบูชาในประเทศไทยจนมาในสมัยของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 พระองค์ได้ทรงปรารภถึงเหตุการณ์ครั้งพุทธกาลในวันเพ็ญเดือนสามดังกล่าวว่าเป็นวันที่เกิดเหตุการณ์สำคัญยิ่งควรประกอบพิธีทางพุทธศาสนาเพื่อเป็นที่ตั้งแห่งความศรัทธาเลื่อมใส จึงมีพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าให้จัดการพระราชกุศลมาฆบูชาขึ้น การประกอบพระราชพิธีคงคล้ายกับวันวิสาขบูชาคือมีการบำเพ็ญราชกุศลต่างๆและมีการพระราชทานจุดเทียนตามประทีปเป็นพุทธบูชาในวัดพระศรีรัตนศาสดารามและพระอารามหลวงต่างๆเป็นต้น ในช่วงแรกพิธีมาฆบูชาคงเป็นการพระราชพิธีภายในยังไม่แพร่หลายทั่วไปต่อมาความนิยมจัดพิธีมาฆบูชาจึงได้ขยายออกไปทั่วราชอาณาจักร ปัจจุบันวันมาฆบูชาได้รับประกาศให้เป็นวันหยุดราชการในประเทศไทย โดยพุทธศาสนิกชนทั้งพระบรมวงศานุวงศ์ พระสงฆ์และประชาชนประกอบพิธีต่างๆ เช่น การตักบาตร การฟังพระธรรมเทศนา การเวียนเทียน เป็นต้น เพื่อบูชารำลึกถึงพระรัตนตรัย และเหตุการณ์สำคัญดังกล่าวที่ถือได้ว่าเป็นวันที่พระพุทธเจ้าประทานโอวาทปาติโมกข์ ซึ่งกล่าวถึงหลักคำสอนอันเป็นหัวใจของพระพุทธศาสนา ได้แก่การไม่ทำความชั่วทั้งปวง การบำเพ็ญความดีให้ถึงพร้อม และการทำจิตใจของตนให้ผ่องใสเพื่อเป็นหลักปฏิบัติธรรม เพื่อเป็นหลักปฏิบัติของพุทธศาสนิกชนทั้งมวล